สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่องก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ช่องของเราก็จะมีช่องทางการรับชม2ช่องทางนะครับก็คือทาง Channel YouTube PES LOVER นะครับและก็ทางเพจ Facebook PES LOVER เช่นกันนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องเราก็จะนำทริคและก็เคล็ดลับดีๆในการสร้าง full team หรือในการสะสมนักเตะที่เราต้องการได้กันแบบฟรีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เทคนิคนี้ก็คือเทคนิคการใช้สเกลฟรีนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าหลังจากทุกครั้งที่เราเล่นจบแมตช์ทาง PES เขาก็จะให้สเกลฟรีมา1ใบในแต่ละแมตช์เนาะซึ่ง trick นี้เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือนักเตะบอลสีต่างๆนี่บางทีเราสามารถเปิดเอาได้ด้วยสเกลฟรีที่เขาแจกมานะครับ และก็หลายๆตัวนี่ก็จะต้องใช้สเกล3ใบนะครับซึ่งใน playlist นี้เราก็จะรวบรวมนักเตะบอลสีต่างๆที่ใช้สเกลฟรีที่ทางเกมเขาแจกมานะครับ และก็ผมจะเน้นไปที่นักเตะที่ใช้เพียงแค่สเกล2ใบนะครับส่วนหลักการวิธีการที่นำไปใช้ก็คือให้เพื่อนๆเก็บสะสมการ์ดสเกลฟรีที่ทางคลิปของเราได้บอกไว้นะครับและก็ให้เพื่อนๆเปิดสะสมนักเตะจนครบ3คนนะครับแล้วก็เมื่อเราเก็บจนได้ครบ3คนแล้วเราก็สามารถนำมาเทรดเอานักบอลที่เราต้องการสีต่างๆได้แบบฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะเอานักเตะคนไหนหรือสีอะไรมาฝากเพื่อนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ถ้าเพื่อนๆชอบและเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องของเรานะครับ ช่องของเราตอนนี้มีช่องทางการรับชมอยู่2ช่องทางนะครับก็คือทาง Channel YouTube PES LOVER แล้วก็ทางเพจ Facebook PES LOVER เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ